เฮ้ยรถมารถมารถมา
Watch out!
รถมารถมาปู buggy buggy ไอสัตว์มันจอดว่ะ โดนดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ที่เหลือไม่มา
มันยอดมาก
ที่เหลือไม่มาปล่อย
Watch out!
มันให้ตัวล่อมาตัวเดียวเลยโคตรรักเพื่อนเลย ไม่น่าใช่ เห็นแล้วอยู่ขวาตัวหนึ่ง
Marked a location. Marked a location.
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้
Watch out!
มันลงรถก่อนแล้วให้เพื่อนมาขับมาคนเดียว ใช่ ดักสุดเราดักสุดเลย เฮ้ยเราจะฟอร์มแบบปลาควันเยอะๆแล้วฟอร์มเหมือนโดดน้ำไหม ใช่เอาปะ
ปะเนี่ยแล้วตะโขบเรือเปล่า
ปลาแม่งเต็มสะพานเลยฟอร์มเหมือนโดดน้ำอ่ะแต่จริงๆเราไม่ได้โดด แล้วเราก็นิ่งกันหมดเลยนะ โอเคปะ เดี๋ยวผมเคลียร์เดี๋ยวผมไป เอานะแล้วทุกคนอยู่นิ่งๆเลยนะ เรียบร้อยรอรอเอาแบบนิ่งๆเลย ฟอร์มฟอร์มเหมือนโดดน้ำอ่ะ ดูดิว่ามันจะเมินงงวะ ฟอร์มเหมือนโดดน้ำอ่ะ เหลี่ยมเหลี่ยมไม่ใช่
Excellent work.
เราเนียนให้สุดเลยอยู่นิ่งๆเลยเพราะมันต้องเข้าวงวงบีบเราวัดวงกับมันเลย ใช่ใช่ใช่ ผมมองไม่เห็นว่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสิบแปด
เออนั่นแหละเยี่ยม
ปีขึ้นไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อยๆมาเว้ยเดี๋ยวพึ่ง หมดหมดหมด เห็นนะเหลี่ยมผมได้ปะ ทันทันทันวงไม่แรง เหลี่ยมมะปู่ ไอ้พวกเหี้ยนี่ต้องเจอไอ้สัตว์ ไม่เท่าไหร่แล้วไป จะโดนดักวะ